สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอีสานพาแซ่บนะคะ มื้อนี้ก็จะมีตำข้าวปุ้นนะคะ ใส่มะกอก ใส่กะปูดองเอามาจากบ้านเนาะค่ะ แม่ดองมาให้ ผักเฮาก็สิมีผักขา ผักขาสด ผักบุ้งสดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีผักลวก ก็จะมีอันนี้นะคะ ผักบุ้งลวก อันนี้ผักหยังวะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอีสานพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะมีกินตำข้าวปุ้นนะคะ ตำข้าวปุ้น ใส่มะกอกนะคะ มีกะปูดองเอามาจากบ้าน ผักเฮาก็จะมีผักขา ผักขาสด ผักบุ้งสดเนาะค่ะ ก็จะมีผักปังลวก ผักบุ้งลวก แล้วก็จะมีอันนี้เนาะค่ะ แม่เป้งขั่ว แซ่บนะคะ แซ่บ ผลไม้ก็จะมีเงาะเนาะค่ะ มีผลไม้สองอย่าง มาค่ะ กินกันเลยค่ะ หิวแล้ว บ่รอช้า แซ่บๆเลยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ มะกอกไว้ก่อน ข้าวปุ้นเฮาก็จะใส่ข้าวปุ้นสดนะคะ ซื้อข้าวปุ้นสดมา เป็นเส้นข้าวปุ้นสดนะคะ มาเบิ่งใกล้ๆค่ะ เป็นแซ่บๆค่ะ มันจะออกดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าใส่มะกอกนะคะ มะกอก กอกเอามาจากบ้านนะคะ ย่าส่งมาให้จากยโสนะคะเนาะ ผักเฮาลวกแซ่บๆเลยค่ะ ผัก นี่แม่เป้งกินแกล้มนำนะคะ แม่เป้ง มีถุงใส่ผัก ไว้นี่ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตใส่มือนะคะ เพราะว่าถนัดใส่มือนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินได้ยังเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เลิกงานมาหิวข้าวค่ะ ก็เลยกินตำข้าวปุ้นแทน จักสิกินข้าวกับหยัง คิดออกแต่ตำนี่แหละค่ะ มักตำ ปูดอง ปูดอง มัน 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำมันกับปูดอง น้ำมันกับปูดอง ปูดองมาจากบ้านนะคะ คักเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อนำตลาดได้นี่ ย่าดองมาให้จากยโสเลยได้นี่ค่ะ เอาเบิ่งค่ะ สิกินให้เบิ่ง มันดีแท้ๆค่ะ จ้ำกินกับข้าวก็แซ่บ ตามด้วยแม่เป้ง ตามด้วยผักขา ออกแหล่ออกดำนิดนึงเนาะค่ะ ข้าวปุ้น ถืกมะกอก กินน้ำลงไปก็สิหวานนิดนึง มะกอก มันออกฝาดๆ เดี๋ยวเรากินน้ำลงไปมันก็สิหวานคอนิดนึงเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เคยลองกินตำมะกอกใส่ข้าวปุ้นก็ลองกินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บไปอีกแบบเด้อค่ะ ผักปังแล้วยอดใหญ่ๆเลย มือรวยๆ ปกติผักปังนี่มักกินใบมันแซ่บ ตอนอยู่ไฟแม่เอามาให้กิน ลวกให้กิน กินหยังบ่ได้ กินได้แต่ลวกผัก กับปิ้งปลา ปูนะคะ ปู กินมะกอก แซ่บๆ แม่เป้งอะมัน เขียวขึมๆอยู่ค่ะ แม่เป้ง คันตัวเขียวๆนี่มันสิมัน มันออกสีน้ำตาลแน่นี่มันสิบ่ค่อยมันปานใดเนาะค่ะ คันเป็นโตจั่งซี้นี่ มันดี เขียวๆแบบนี้ มันค่ะ แซ่บ ก็กินกับผักกระโดนค่ะ ผักกระโดนบ้านเฮา แต่มันบ่มีแล้วค่ะเนาะ มีแต่แม่เป้งสุดยอดละ มาเด้อค่ะ มาแซ่บมานัวนำกัน ตามนะคะ กินบ่เป็นตาแซ่บก็อย่าด่าเด้อค่ะเด้อค่ะ ให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะ เป็นคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ คลิปแรกของช่องเนาะค่ะ เฮาสิหาหยังมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็ของมักนี่ล่ะ ตำข้าวปุ้น ตำบักหุ่ง ประเภทตำๆ ตำบักม่วง ตำบักขาม อยากกินตอนนี้แม่นตำบักเหมา หน้าหนาว เคยกินมาหลายปีแล้วพี่น้อง ผักขา ยอดใหญ่ๆ อีกระปู อีกระปู อีหรือหมากอะไรนี่ อีกระปู กระปูมันเนี่ย แต่น้ำมันมัน เบิ่ง น้ำมัน มันกระปูค่ะ ไปกินอยู่นาแม่มักละแวให้กิน ละแวกระปู ใส่ผักกับก้ามปู อันจำบ่ผิดแล้วค่ะ ผักก้ามปู ยาปาก จักผักลวกผักสด จักสิกินหยังแหน่ค่ะ ประเภทผักนี่มักเบิดทุกอย่าง มักผักเบิดเฮือนค่ะ พ่อแม่พากินผักมาแต่น้อย อยู่นำไฮ่นำป่าแต่กี้กินผัก ก็ดีต่อสุขภาพเนาะค่ะ กินผัก พ่อแม่พากินผักแต่น้อยใหญ่มากเลย ติดกินผัก บ่ได้กินผักแล้วมันบ่ส่วงเลยพี่น้อง โอ้ ผักปัง ยอดใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ไผบ่เคยกินก็ลองไปเก็บกินซื้อกินเบิ่งนะคะ ข้าวปุ้นก็ประมาณโลหนึ่งเนาะค่ะ หรือบ่ก็ครึ่งโลนะ 20 บาท ข้าวปุ้นสดซื้อ แถวนี้เฮ็ดเองบ่ได้เนาะค่ะ บ่แม่นบ้านเฮา ตำหลายค่ะ กินบ่เบิดดอกนี่ ก็ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ และเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ อีสานพาแซ่บนะคะ สวัสดีค่ะ